วันนี้จะมีเกมมาเล่นกับพี่บูบูนิดนึง เป็นเกมเกี่ยวกับวัดดวง วัดดวงบูพอบูบูพอ พอจะมีพกตังมาเท่าไหร่
โอ้ผมไม่ได้พกตังค์มาเลยพี่วันเนี้ย
เอาแล้วโอ้ผมต้องเอาตังค์อย่างเดียว
ว่าผมนั่นนะนี่
นะหน่อยนึงมีเท่าไหร่
เดี๋ยวลองดู
มีมาเท่าไหร่มันต้องมีเลยโอ้โหยังเสียบูผมมีพกตังมาเลยไม่ได้เลย มีเท่าไหร่ น่ะโอ้ แหม นี่บูมันต้องพกตังค์โอ้โหหนักเป็นพันมาเลยนะ มีเท่าไหร่
อันยี่สิบเนี่ยพี่
เอาเดี๋ยวพันยี่สิบนะ พันยี่สิบนะอันนี้พี่จะมีเกมมาเล่นถ้าทายถูกเอาไปเลยฮะ
ครับ ครับ
ถ้าทายไม่ไม่ถูกไม่ไม่ได้ไม่ได้ตังค์เหรอ
ครับ
โอเคป่ะ
ได้พี่
เอาให้เลือก เลือกถูกเอาไปเลย
มึง
แน่ใจนะ
ครับ
เอา เลือกถูกไปเลย โอ้แม่งได้ตั้งยี่สิบบาทเลยโอ้ยโคตรดวงดีเลย ไอพี่ให้เลยยกให้เลย
ครับครับ